สวัสดีค่ะพบกับช่องหนุ่มบ้านนาหาเรื่องเช่นเคยนะคะวันนี้ก็มีพันยางพันใหม่มาแจ้งนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราซึ่งจะเป็นพันธุ์อะไรนั้นนะคะเดี๋ยวเรามารับชมแล้วก็รับฟังพร้อมกันเลยค่ะแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดกระดิ่งมาให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยนะคะกยท.เผยโฉมพันธุ์ยางพาราใหม่ RRIT 3904 เป็นลูกผสมไทยนะคะปลูกง่ายโตไวน้ำยางเยอะต้านทานโรคสำหรับการยางแห่งประเทศไทยนะคะก็ได้เปิดตัวยางพาราไทยพันธุ์ใหม่ RRIT 3904 สถาบันวิจัยยาง 3904 นะคะยางพาราพันธุ์ดีตามคำแนะนำเป็นลูกผสมระหว่างพันธุ์ RRII 203 และก็ PB 235 นะคะสำหรับลักษณะเด่นก็คือปลูกง่ายโตไวให้ผลผลิตน้ำยางสูงต้านทานต่อโรคดร.กฤษดาสังสิงห์นะคะผู้อำนวยการสถาบันวิจัยยางพาราแห่งประเทศไทยก็ได้เปิดเผยว่ากยท.โดยสถาบันวิจัยยางนะคะได้คิดค้นและก็พัฒนาพันธุ์ยางพาราใหม่ตามกระบวนการขั้นตอนของการปรับปรุงพันธุ์อย่างต่อเนื่องและก็ประสบผลสำเร็จแล้วนะคะได้ยางพาราพันธุ์ RRIT 3904 นั่นเองนะคะเข้าสู่คำแนะนำพันธุ์ยางและก็พร้อมขยายส่งมอบสู่เกษตรกรโดยพันธุ์ยางนี้นะคะเป็นพันธุ์ที่ปลูกง่ายเจริญเติบโตได้ดีรวมถึงให้ผลผลิตสูงนะคะเฉลี่ยอยู่ที่ 400 กิโลกรัมต่อไร่ต่อปีซึ่งสูงกว่าพันธุ์ยาง RRIM 600 ถึง 2 เท่าตัวเลยนะคะโดยพันธุ์ RRIT นี้นะคะได้จากการผสมระหว่างพันธุ์ RRII 203 และก็ PB 235 นะคะนอกจากมีความโดดเด่นด้านการผลิตน้ำยางแล้วยังโดดเด่นด้านการเจริญเติบโตลำต้นตรงแต่กิ่งน้อยทำให้ได้ปริมาณเนื้อไม้มากนะคะเมื่อตัดโค่นใบเขียวเข้มค่อนข้างต้านทานต่อโรคทางใบเช่นโรคราแป้งเป็นต้นนะคะนอกจากนี้ยังมีรายงานจากประเทศมาเลเซียว่ายางพันธุ์ PB 235 นี้นะคะ ซึ่งเป็นพ่อของพันยางนี้ได้รับผลกระทบจากโรคใบร่วงชนิดใหม่ในยางพาราน้อยกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับยางพันธุ์อื่นๆนะคะ ซึ่งอยู่ระหว่างการสำรวจและก็ติดตามผลกระทบของโรคใบร่วงชนิดใหม่ต่อยางพันธุ์นี้ด้วยนะคะ ก็คือหายห่วงเลย และหวังว่าลักษณะเด่นด้านการต้านทานโรคใบร่วงชนิดใหม่จากพันธุ์พ่อนะคะ จะถ่ายทอดมาสู่ลูก ดร.กฤษดาได้กล่าวค่ะ สำหรับพันยาง RRIT 3904 นี้นะคะ ได้ผ่านการคัดเลือกพันธุ์เบื้องต้น เปรียบเทียบพันธุ์ขั้นต้นนะคะ และก็เปรียบเทียบพันธุ์ขั้นปลายมาแล้วไม่น้อยกว่า 3 แหล่งปลูกค่ะ และก็มีการปลูกทดสอบสาธิตในหลายพื้นที่รวมแล้วนะคะ ใช้เวลาไม่น้อยกว่า 20 ปีเลยนะคะ ตามขั้นตอนกระบวนการหรือว่าขั้นตอนของการปรับปรุงพันธุ์ ข้อมูลผลการวิจัยอยู่ในเกณฑ์ดีทุกพื้นที่นะคะ ทีมวิจัยจึงมั่นใจในศักยภาพของยางพันธุ์นี้ค่ะ ที่จะขยายผลสู่เกษตรกรเพื่อปลูกทดแทนยางพันธุ์เดิมนะคะ ขณะนี้มีเกษตรกรชาวสวนยางให้ความสนใจแล้วก็ปลูกยางพันธุ์ RRIT 3904 แล้วนะคะกว่าประมาณ 1,000 ไร่ค่ะ ส่วนสำหรับเกษตรกรชาวสวนยางนะคะ ที่ต้องการกิ่งพันธุ์ก็สามารถติดต่อได้นะคะ จะมีศูนย์วิจัยอยู่ 4 แห่งตามนี้เลยนะคะ เบอร์โทรก็ตามนี้สามารถโทรไปสอบถามได้เลยนะคะ ซึ่งการสอบถามนะคะ สามารถติดต่อได้ในวันและเวลาราชการ หรือติดต่อพันธุ์พืชจากแปลงขยาย เพื่อการค้าที่ได้รับอนุญาต ดร.กฤษดาได้กล่าวทิ้งท้ายนะคะค่ะและนี่ก็คือพันธุ์ยางพาราพันธุ์ใหม่นะคะ เกษตรกรอยากลองทดลองปลูกนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์ที่ให้ไว้ข้างต้นนี้แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณข้อมูลข่าวสารดีๆจากเพจการยางแห่งประเทศไทยนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ